ถ้าถามว่า 2024 นาฬิกาแบรนด์เนมรุ่นไหนน่าลงทุนเราบอกเลยว่ามีหลายรุ่นหลายแบรนด์มากๆ และถ้าไม่อยากขาดทุนหรือเจ็บตัวมากนะคะ ก็ต้องเลือกนาฬิกาที่เป็นแบรนด์ดังระดับโลก อย่าง Rolex Patek Philippe Omega และ
อย่าง
Cartier แต่ถ้าอยากได้ของแท้ของถูกและการันตีความปลอดภัยซื้อที่
ต้อง
อีซี่มันนี่ นะคะ เขาเป็น Easy Outlet ที่มีสินค้ามือสองของแท้หลุดจำนำให้เราได้เลือกซื้อนะคะ
ให้
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรพลอยกระเป๋านาฬิกาพระเครื่อง แล้วนี่เลยถ้าเราอยากได้นาฬิการุ่นไหนแบรนด์ไหนเก็บไว้ใช้หรือเก็บไว้ลงทุน ก็สามารถเลือกชมรุ่นแล้วก็ลองเปรียบเทียบราคากับด้านนอกได้ แล้วเราก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ ว่าใน อีซี่มันนี่ ราคาถูกกว่าเยอะมาก และสบายหายห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขามีใบรับจำนำคืน ถ้าไม่ใช่ของแท้เขาคงไม่การันตีด้วยใบรับจำนำคืนแน่นอน แล้วเราชอบนาฬิกาเรือนนี้มากๆเลยนะทุกคน
แล้ว
Omega Speedmaster รุ่นโตเกียวโอลิมปิก 2020 Limited Edition เขามีภาพนะคะ
ชั่น
ให้เราสามารถเลื่อนดูได้บอกได้เลยว่าสภาพยังดีแล้วก็ยังสวยมากใครสนใจนะคะ
มาก
และอยากลองชมนาฬิกาสวยๆสามารถโหลด
ส
อีซี่มันนี่ แล้วช็อปได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS ที่สำคัญเลยส่งฟรีทั่วประเทศ